สวัสดีครับ ตอนนี้ฝนกำลังตกเลยนะครับ แล้วผมจะลองมีดเล่มนี้ให้ดูนะครับ นี่นะครับ เล่มเอ่อ เป็นเหล็กดีสองนะครับ ที่ว่าสลักไว้นะครับ แล้วก็ จะลองฟันไม้ให้ดูนะครับ เนี่ยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ช้างลากซุงนะครับ ที่เขาเรียกท่าช้างอุทัยจะมีท่าช้างนะครับ แล้ววิถีของคนอุทัยก็คือทำนานะครับ นะครับ เดี๋ยวจะลองฟันไม้ดูนะครับ อันนี้ครับ เห็นไหมครับ อันนี้ไม้ประดู่ครับ แข็งมากเลย เห็นไหมครับ และอันนี้เป็นไม้ตาลนะครับ อันนี้เป็นไม้ตาล เห็นไหมครับ เนี่ย เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ อันนี้ฟันได้จริงนะครับ เนี่ย ถ้าไม้ถ้าเหล็กไม่ดีนะครับมาฟันตรงๆอย่างเงี้ย เหล็กสามเหล็กจะฉีกแล้วก็ขาดด้วยนะครับ อันนี้เราฟันกันตรงๆอย่างนี้เลยนะครับ ครับ โอเคครับ ดูเลยครับ มีดตัวนี้มีดพับตัวนี้นะครับ อ่า มันจะออกมาทางยุโรปยุโรปอะครับ มีดตัวเนี้ย ก็ลวดลายในการแกะนะครับ ช่วงนี้จะลึก นะครับ ช่วงนี้จะลึกเนี่ย นะครับ ตรงนี้จะลึกขุดหอยครับ แล้วก็มี มีตูดด้วย นะครับ มีตูดด้วย มีห่วงตูดด้วยนะครับ เนี่ยครับ ใบก็แกะนะครับ ลายเหล็กก็สวยดีครับตัวเนี้ย นะครับ ลอง นะครับ ลองติดตามผลงานของมีดช่างแขกดูครับ นะครับ ตัวนี้ก็ไม่ธรรมดานะครับ ก็ เจอกันงานโอท็อปครับตัวเนี้ย นะครับ ไม่ธรรมดา มาเปิดดูได้นะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นแมมมอสนะครับ ทั้งอันเลยนะครับ ลายก็เป็นเหล็กตัวเดียวกันนั่นนะครับ ตัวนี้เป็นแมมมอสทั้งอันเลยนะครับ อ่า มีตัวเหน็บด้วย นะครับ ใส่ตัวเหน็บไปด้วย นะครับ ตีแบรนด์ของช่างแขกด้วยนะครับ ปี สองพันยี่สิบ หมดเลยนะครับ ตัวนี้แมมมอสไม่มีคอเลยนะครับ ตัวเนี้ย นะครับไม่มีคอเลยนะครับ สวยครับตัวนี้ก็สวยนะครับ อีกรูปแบบหนึ่งนะครับเหน็บกระเป๋าได้สบายๆเลยนะครับ นะครับเนี่ย นะครับ อันนี้ลูกค้าซื้อมีดเล่มนี้ไปประมาณห้าปีแล้วครับเนี่ยนะครับ ดูที่นะครับดูที่ตัวเนี้ยประมาณ ประมาณห้าปีนะครับเนี่ย สองศูนย์หนึ่งห้าครับ สองศูนย์หนึ่งห้าก็ห้าปีนะครับ ลูกค้าได้ส่งมาทำคมนะครับมีดเล่มนี้นะครับลูกค้าได้ส่งมีดเล่มนี้มาทำคมนะครับ สภาพสวยมากนะครับแมมมอสสวยมาก นะครับแล้วก็ ตัวปิดเปิดนี่ก็เป็น เอ่อเขียวส่องนะครับ ของจันทบุรีนะครับ แมมมอสตัวนี้โอ้โหสวยจริงๆเลยหาไม่ได้นะครับก็ ส่งมาทำคมห้าปีส่งมาทำคมนะครับ ครับเหล็กตัวนี้ก็สวยมากนะครับก็ เอ่อมีตัวนี้แมมมอสเนี่ยนะครับแมมมอสที่เห็นอยู่เนี่ยมันก็ยังไม่สวยนะครับมันก็ยังสู้ สู้ตัวนี้ไม่ได้นะครับเนี่ยครับอย่างอย่าง อย่างอันนี้ก็ยังไม่สวยนะครับ แต่ก็ เล่นกันไปจะหมดแล้วนะครับ ก็น่าจะเหลือเท่านี้แล้วครับแมมมอสนะครับ น่าจะเหลือเท่านี้นะครับเนี่ยนะครับงาแมมมอสนะครับ เนี่ยครับเหลือรุ่นนี้รุ่นหนึ่ง น่าจะหมดแล้วครับก็ ติดตามผลงานกันต่อไปนะครับ ชุดนี้เป็นมีดเห็นไหมครับ เออเป็นดามัสกัสนะครับ ไอตัวนี้มันไดโนเสาร์ครับเนี่ยเห็นไหมครับมีหางด้วยมีขาด้วย นะครับ อันนี้เป็นตัว นะครับ มีหางด้วยเห็นไหมครับเป็นตัวไดโนเสาร์ นะครับ อย่างตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับเนี่ยมันจะเข้ามือพอดีเลยครับ เห็นไหมครับ พอดีมันเป็นหางนะครับตัวนี้ผมทำมาตั้งแต่แรกๆเลยนะครับเนี่ย เขาตัวนี้ทำตั้งแต่แรกๆเลยนะครับมันเป็น เนี่ยนะครับเรียกตัวอะไรอะ สัตว์ล้านปีนะครับ อันนี้ก็เป็นเหล็กดามัสกัสครับตัวนี้ก็เป็นลายฮูกินครับ เป็นด้ามเขากวางเห็นไหมครับ เป็นด้ามเขากวางนะครับ ก็เหมาะมือดีครับตัวเนี้ย สวยครับ เห็นไหมครับ นะครับแล้วก็ ตัวนี้ก็ ดูที่ครับดูด้ามนี่ครับ สวยมากเลยครับ นะครับ ตัวนี้กวางล่วงครับ ลายสวยมากเลยครับ นะครับใบก็ นะครับ มีดตัวนี้ผลิตมาแต่ก็ปีสองพันเจ็ดนะครับ สิบสามปีแล้วครับมีดเล่มนี้ นะครับ ตัวใหม่มาก็ไปตัวใหม่มาก็ไปตัวเก่าๆก็ยังอยู่นะครับ มีดบางตัวนี่เป็นสิบห้าปีครับ นะครับชุดเดียวกันนะครับชุดนี้ตัวสองพันเจ็ดเหมือนกันนะครับ เขาตัวเดียวกันนะครับเนี่ยแต่ว่าไอ้ช่วงนี้มันเป็นช่วงปลายนะครับ เขาใหญ่ครับ เห็นไหมครับจับจับแล้วมันจะออกมาเป็นอย่างนี้ครับ ตูดตูดเป็นเกลียวนะครับ เป็นอลูมิเนียมเบอร์เจ็ดศูนย์เจ็ดห้านะครับตัวนี้ นะครับจะเบาครับตัวนี้ก็เป็นอลูมิเนียมเบอร์เจ็ดศูนย์เจ็ดห้านะครับ กิโลก็หลายตังค์อยู่นะครับ อันนี้เป็นมีดเดินป่าได้ดีนะครับพกพาได้ดีนะครับ เก็บไว้ที่บ้านก็ดูสวยงามดีนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ออกมาเป็นกิ่งแล้วครับแต่ว่าก็ยังกิ่งใหญ่อยู่นะครับ ลักษณะคล้ายๆกับตัวนี้แหละครับสามตัวเนี่ยลักษณะคล้ายๆกันนะครับสี่ตัวเนี่ยแต่คนละรูปแบบครับ เขาดีนะครับ นะครับ ตัวนี้ก็เป็นเป็นเป็นเขาอันเดียวกันนะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยนะครับ เนี่ยเป็นเขาอันเดียวกันเลยครับเห็นไหมครับเนี่ย ครับตัวเดียวกันเลยครับเนี่ยเห็นไหมครับแต่มันคนละข้าง นะครับ มีกระจังหน้ากระจังหลังอันนี้เป็นดามากัสนะครับคอนี่ก็รัดด้วยดามากัสนะครับไอตัวนี้ก็จะตูดก็เป็นดามากัสไอตัวนี้จะแพงกับเขาหน่อยนะครับไม่ได้เป็นไทเทเนียมเอ้ยไม่ได้เป็น ไม่ได้เป็นเอ่อ อลูมิเนียมนะครับ ตัวนี้ก็ สองพันสิบห้าครับห้าปีแล้วเนี่ยมีดเล่มนี้นะครับ ห้าปีแล้วเหมาะมือครับเนี่ยจับเหมาะมือมากเลยครับ ใส่ตูดกระดามากัดด้วยนะครับเนี่ย อัดน็อตไปสี่ตัวแล้วครับเนี่ย ตูดเนี่ยนะครับ สลักสองอันครับ รัดคอด้วย นะครับมีกระบังด้วยตัวนี้สวยครับ ตัวนี้ก็น่าจะแพงกับพวกนี้นะครับ แล้วก็มาตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับเขาตัวเดียวกันหมดเลยครับเห็นไหมครับ ตัวเดียวกันหมดเลยนะครับ ใหญ่เหมือนกันนะครับแต่ว่าอันเนี้ย มันกุ่งมากเราก็มันบางลงไปเราก็เลยเอาไม้ใส่นะครับ ซอดกลางนะครับ สวยนะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้เป็นทองแดงครับไม่ใช่ทองเหลืองนะครับทองแดง นะครับเห็นไหมครับ เหมาะมือมาก นะครับ นี่ลายน่าจะเป็นลายก้างปลาแล้วแต่มันคนละลายกันนะครับ คนละลายกัน ตัวนี้ เป็นม้าครับ เนี่ยครับเป็นม้า เห็นไหมครับ เป็นม้าเห็นไหมครับใช้หมุดรถไฟนะครับตัวนี้ใช้หมุดรถไฟ แล้วก็บิดเกลียวเห็นไหมครับ เขาเรียกแก้วหน้าม้าว่างั้นนะมีดเขาที่มีอีโต้อีโต้หน้าม้านะครับเราก็เลยตั้งชื่อว่าแก้วหน้าม้านะครับ ดูขุดสิครับ ดูการตกแต่งเห็นไหมครับ ม้านะครับแล้วจริงๆแล้วมีดก็ใช้ใช้งานได้นะครับ มีดตัวนี้ใช้งานได้นะครับดูใบด้วยครับเห็นไหมครับ ใช้งานได้จริงครับ นะครับ แก้วหน้าม้านะครับ ใช้งานได้นะครับเวลาจับก็จะ เห็นไหมครับก็จะพอดีเลยเห็นไหมครับ หน้าม้าก็จะเกาะพอดีเลย นะครับใช้งานได้ ใช้งานได้จริงด้วยนะครับ นี่เพิ่งเสร็จนะครับ อันนี้ก็เห็นไหมครับ ดูดูดิครับดูการทำเห็นไหมครับ ดูใบมีดดิครับ เห็นไหมครับ ใบมีดออกมาความคมเห็นไหมครับปักอยู่เลย เห็นไหมครับ เห็นไหมครับดูทำใบมีดดิครับ ตัวนี้ตัวละสามพันห้าครับ ดูดิครับโดน เอาปืนจิ้มหัวอยู่เห็นไหมครับ ขึ้นนกด้วย จิ้มหัวลิ้มแรดเลยนะครับ จับได้ด้วยตัวนี้นะครับ เวลาจับก็ลักษณะออกมาอย่างนี้ครับ เห็นไหมครับด้ามปืนจะเกี่ยว ยังไงก็ไม่หลุดครับเห็นไหมครับยังไงก็ไม่หลุด นะครับ ไอตัวนี้ก็ โดน อาร์ พี จี ครับเห็นไหมครับเนี่ย อาร์ พี จี ปักอยู่ที่หัวเนี่ย ไอ้นี่ปืนเล็กไม่ได้ต้องปืนใหญ่ต้องเอาลูกใหญ่หน่อยเอาลูก อาร์ พี จี เลย เห็นไหมครับแล้วก็ดัดบิดเกลียว ทำใบอย่างนี้นะครับใบบูวี่นะครับ ก็อันนี้ก็ดีครับจับดีครับ จับเหมาะมือดีนะครับ นะครับ เนี่ย ไอ้ตัวนี้ก็โดนอิโต้ฟันหัว เห็นไหมครับอิโต้ฟันหัวมันอยู่เนี่ยนะครับ นี่นะครับดูหน้ามันนี่ครับ โดยอิโต้ฟันหัวแล้วก็ใบเป็นใบกุลขานะครับ นะใบมีด ใบมีดเป็นใบกุลขาครับ นะครับดัดเกลียว
Heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. Yeah. Night, yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul.